สวัสดีครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับยังคงมีการแข่งขันอีก ห้า คู่นะครับเป็นเกมนัดที่ สิบสาม ของฤดูกาลนะครับคู่ที่เป็นไฮไลท์ครับแล้วก็เป็นเกมที่แฟนบอลหลายคนเนี่ยรอติดตามอยู่ในคืนวันนี้เป็นเกมคู่ดึกสุดนะครับเวลา ห้าทุ่มครึ่งระหว่างเชลซีทีมจ่าฝูงพบกับทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เชลซีฤดูกาลนี้ผลงานดีมากครับพวกเขาแพ้คู่แข่งเพียงแค่เกมเดียวนะครับแล้ว สิบสอง นัดที่ผ่านมาลูกทีมของโทมัสทูเคิลเสียประตูให้กับคู่แข่งเพียงแค่ สี่ ลูกเท่านั้นเองนะครับเฉลี่ย สาม นัดเนี่ยจะเสียแค่ หนึ่ง ประตูเท่านั้นครับขณะที่ทางฝั่งทีมปีศาจแดงครับมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับซึ่งแมนยูบุกไปแพ้วัตฟอร์ด หนึ่ง ประตูต่อ สี่ ทำให้บอร์ดบริหารสโมสรเนี่ย ตัดสินใจปลดโอเลกุนาโซชาออกจากตำแหน่งแล้วก็มอบหมายให้ไมเคิลคาริกครับทำหน้าที่คุมทีมชั่วคราวแทนนะครับแม้ว่า เพิ่งจะแต่งตั้งลาฟลังนิกนะครับกุนซือเก่าชาวเยอรมันครับทำหน้าที่คุมทีมจนจบฤดูกาลนี้นะครับแต่ก็ยังไม่ได้ work permit เพราะฉะนั้นวันนี้ลาฟลังนิกจะไม่ได้ทำหน้าที่คุมทีมข้างสนามจะยังคงเป็นไมเคิลคาริกครับที่ทำหน้าที่ต่อไปและจะเป็นเกมสุดท้ายของคาริกก่อนจะถอยกลับไปเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมเหมือนเดิมนะครับ ความพร้อมทั้งสองฝั่งครับทางด้านของเชลซีติโมแวร์เนอร์กับโรเมลูลูกากูสองกองหน้าตัวหลักเนี่ยกลับมาแล้วนะครับมีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมนัดที่เจอกับยูเวนตุสในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกช่วงกลางสัปดาห์ติโมแวร์เนอร์ลงสนามเป็นตัวสำรองแล้วก็ทำประตูได้ด้วยส่วนลูกากูไม่ได้เล่นในเกมนี้นะครับส่วนตัวที่ <coughs> มีปัญหาบาดเจ็บแล้วก็จะลงสนามไม่ได้หลักๆก็มีเอ็นโกโลกองเต้มิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสแล้วก็เบนชีเวลนะครับแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษนะครับตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยมาร์กอสอลองโซจะได้กลับคืนสู่ทีมครับเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งส่วนแดนกลางจะเป็นโอกาสของลูเบนลอฟตัสชีกที่ยืนทำเกมร่วมกับจอร์จินโญ่ขณะที่แนวรุกเนี่ยโทมัสทูเคิล กุนซือของเชลซีให้สัมภาษณ์ไปเปรยนะครับว่าลูกากูดีที่สุดเกมนี้จะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองไปก่อนเพราะว่าสภาพร่างกายยังไม่ฟิตเต็มถังนะครับ <coughs> เชื่อว่าสามประสานตัวจริงในเกมนี้ของเชลซีจะมีเมสันเมาท์คาร์ลัมฮัสซันโอดอยโดยที่ติโมแวร์เนอร์เป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเพราะว่าไคฮาแวร์ตก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีปัญหาบาดเจ็บนะครับเท่ากับว่าเชลซีขาดหลักๆในเกมนี้สามตัวไคฮาแวร์ตเอ็นโกโลกองเต้และเบนชีเวลนะครับ ข้ามมาทางฝั่งทีมเยือนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแฮร์รี่แม็กควายนัดเจอวัตฟอร์ดถูกใบแดงไล่ออกครับก็ติดโทษแบนโดยอัตโนมัตินะครับวันนี้จะไม่ได้ลงสนามลาเฟลวารานก็ยังไม่หายเจ็บนะครับนั่นทำให้ไมเคิลคาริกครับไม่มีตัวเลือกกับตำแหน่งคู่เซนเตอร์ฮาฟจำเป็นต้องใช้เอริกบายี่ลงตัวจริงคู่กับวิกตอร์ลินเดเลิฟครับแบ็กซ้ายลุคชอเองก็ต้องรอทดสอบความฟิตนะครับถ้าลงสนามไม่ไหวอเล็กเทลิสครับก็จะลงเล่นเป็นตัวจริงเหมือนกับเกมบอลถ้วยกลางสัปดาห์ที่พวกเขาเนี่ยบุกไปเอาชนะบียาร์เรอัลได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ คาดว่าคาริกจะเปลี่ยนแปลงทีมจากกลางสัปดาห์แน่ๆในเกมรุกสองตำแหน่งนะครับหลังจากดอนนี่ฟันเดอร์เบกกับทางอองโตนี่มาร์ซิเอลครับได้ลงตัวจริงในเกมกลางสัปดาห์กับบียาร์เรอัลแต่ว่าเล่นไม่ออกนะครับจะทำให้บรูโน่ ฟาร์นันเดสกับมาคัสแรดฟอร์ดกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงประสานงานกับเจดอนซานโชและคริสเตียโนโรนัลโดที่ยืนปักหลักในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้านะครับขณะที่เมสันกรีนวูดครับก็ยังมีปัญหาเรื่องโควิดเกมนี้ยังไม่พร้อมนะครับดูจากสภาพทีมของแมนยูวันนี้ <coughs> ขาดหลายตัวเลยนะครับแนวรับแฮร์รี่แม็กควายลาเฟลวาราแล้วก็ต้องรอเช็คฟิตทางด้านลุคชอส่วนแนวรุกก็ยังคงไม่มีเมสันกรีนวูดขณะที่เฟร็ดเองนะครับมิดฟิลด์ทีมชาติบราซิลก็ต้องรอเช็คความฟิตนะครับเกมนี้อาจจะลงสนามไม่ได้ด้วยนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางป็อกบาก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่บาดเจ็บยาวไม่มีชื่อในเกมนี้หมดสิทธิ์ลงเล่นนะครับดูจากสภาพทีมและทางฝั่งแมนยูมีปัญหาพอสมควรครับโดยเฉพาะเมื่อมองไปที่ขุมกำลังในตำแหน่งกองหลังนะครับอาจจะต้องใช้สำรองมากถึงสามตัวเลยนะครับ <coughs> ก็ดูฟอร์มกันแล้วเนี่ยเชลซีดูดีกว่าเยอะครับแมนยูเจ็ดเกมหลังสุดในลีกพวกเขาชนะคู่แข่งแค่นัดเดียวเองนะครับแล้วก็แพ้ไปถึงห้านัดเกมที่ชนะก็คือนัดที่เอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ สามศูนย์ ฟอร์มในช่วงหลังถือว่าไม่ดีนะครับกลางสัปดาห์แม้ว่าจะได้สามคะแนนมาจากบียาร์เรอัลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและก็การันตีคว้าแชมป์กลุ่มผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายแต่เกมโดยรวมก็ไม่ดีครับอาศัยความผิดพลาดของทางฝั่งบียาร์เรอัลนะครับในช่วงท้ายเกมแล้วก็มาได้สองประตูจากโรนัลโดกับเจดอนซานโชขณะที่เชลซีเนี่ยเล่นสบายๆครับแล้วก็อัดยูเวนตุสไปขาดลอยเลยครับสี่ประตูต่อศูนย์นะครับ มองมุมไหนมองเหลี่ยมไหนแล้วแมนยูรอดยากครับในเกมนี้ด้วยปัญหาสภาพทีมความพร้อมนะฮะโดยเฉพาะคู่เซนเตอร์ขณะที่เชลซีการได้ลูกากูได้แวร์เนอร์กลับมาแม้ว่าจะเป็นแค่ตัวสำรองแต่ก็มีทีเด็ดครับลงมาพลิกเกมได้เชื่อว่าวันนี้เชลซีน่าจะทำได้ดีกว่าและเก็บสามคะแนนเต็มเพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูงของตัวเองต่อไปนะครับวันนี้มั่นใจครับเชลซีน่าจะเอาชนะทีมปีศาจแดงไปได้แบบไม่ลำบากครับให้เชียร์ไปที่เจ้าถิ่นนะครับขอทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ